สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมได้นำเหรียญหลวงปู่ฝั้น อาจาโรรุ่นแรกปี สองห้าศูนย์เจ็ด มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากครับ ชมด้านหลังกันก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาส่อง นี่ครับ ในไปเช็คทองแล้วนะครับ เป็นทองคำนะครับ มาส่องกันเลย เตรียมอุปกรณ์ก่อน ชึบชึบมาแล้วครับ มาชมกันเลย ดูครับ ดูหน้าท่านหลวงปู่ก่อน ดูเมตตาครับ เมตตา ชัดเจนครับ ซูมขึ้นมาอีกครับ ดูเมตตาหลวงปู่ ชัดเจนครับ ดูจมูกครับ จมูกในจมูกมีขนสองเส้นนะครับ ใต้คางครับ ใต้คางมีที่ขีดออกมาเป็นจุดๆๆๆอยู่ก็มี สามสี่จุดนะครับ ในในใต้คางนะครับ ตรงนี้ครับ สามสี่จุดนะครับ เส้นแตกออกมา แล้วก็จะเป็นเส้นสาดขึ้นไปนะครับ จริงๆอยู่ตรงนี้ก็จะมีเส้นอีกเส้นหนึ่งวิ่งจนไปถึงขอบนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า เส้นแตกลงมาอีกเส้นหนึ่ง พอดีผมไม่ได้เอียงเหรียญนะครับ ก็เส้นเส้นตรงนี้เส้นบางๆ อ่า พอมองเห็นอยู่ครับ พอมองเห็นอยู่ นิดๆนะครับ นิดๆ อ่า เส้นบางๆตรงนี้ครับ วิ่งไป นี่ครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อครับ ดูเมตตาครับ เมตตาชัดเลย ดูเส้นผมครับ เส้นผมก็ประมาณนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีเส้นสาดวิ่งขึ้นไปครับ ดูสังคติครับ สังคติ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สังคติ แล้วก็ลงมาก็มาถึง ฟอนต์ ชื่อ หลวงปู่ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ดูพระอาจารย์ฝั้น พระอาจารย์นะครับ ดูฟอนต์ตัวหนังสือครับ คมชัดมากครับ ฟอนต์ตัวหนังสือมีความคมชัดมาก มีรอยแกะพิมพ์นะครับ ดูรอยแกะพิมพ์ตัวฟอนต์ตัวหนังสือครับ คมชัดพระอาจารย์ฝั้นนะครับ นอหนูก็จะมีเส้นแตกครับ เส้นแตกวิ่งลงมา นี่ครับ เส้นนี้ เส้นนี้วิ่งลงมา ที่จริงก็มีจุดนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นตำหนิในพิมพ์เหมือนกัน อาจารย์ฝั้น อาจารโรครับ ตรงว่าอ่างมีเส้นแตกครับ อยู่ด้านหลังนะครับ จุดนี้ครับ จุดนี้ นี่ครับ อาจารโรครับ ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดครับ ดูสระโอครับ ดูปลายสระโอแหลมปิดนะครับ อาจารโร ครับ ด้านหน้าประมาณนี้ครับ ไปชมด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังก็มาชมตรงนี้เลย วัดเนี่ย ชื่อวัดครับ วัดป่า ถ้ำขามครับ ถ้ำขาม เพราะว่าไม่โทรหายครับ ตัวหนังสือมีความคมชัดมากครับ แกะพิมพ์ได้สวยครับ ได้ลึกครับ ป่าถ้ำขามนะครับ ดูหูครับ หูเป็นธรรมชาติครับ ปิ้นเป็นธรรมชาติเลยครับ สกลนครตรงนี้ กอไก่ก็จะแตกๆออกมา สกลนครครับ มีฟอนต์ตัวยันนะครับ ดูฟอนต์ตัวยันครับ ตัวยันจริงๆตัวอักขระนะครับ เป็น เป็นเม็ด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 นะครับ แต่ไม่เรียบครับ ไม่เรียบ นะครับ ดู ดูฟอนต์ ดูรอยแกะพิมพ์ครับ เหรียญมีความคมชัดมากครับเหรียญเนี้ย ถือว่าสวยสมบูรณ์มาก นะครับ ดูครับ ดูดูยันตัวนี้ชัดเจนนะครับ รอยแกะพิมพ์ครับ ดูครับ ดูความคมชัดของเหรียญนะครับ มาดูพศครับ สองห้าศูนย์เจ็ดเลขสองครับเลขสองจะมีแปด สองห้าศูนย์เจ็ดเลขศูนย์ก็จะมีจุดข้างในครับ มาดูตรงนี้อันนี้รุ่น รุ่นแรกครับสระอูติดขอบครับ ดูฟอร์ดตัวหนังสือครับ รุ่นแรก สิบ ทอสร้างถวายครับ อันนี้ก็เป็น ด้านล่างก็ แซด หนึ่งเก้า นะครับ เหรียญมีความสวยงามชัดเจนมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ